เขียนตัวใหญ่ๆเด้อปู่
ไม่ลง
กราบนมัสการปู่
อ่าจะเริ่ม
ปาดมื้อนี้คือเป็นเหตุบังเอิญครับโพดเนาะปู่เนาะ
เขาเขามาแต่วัดไง
ปู่ธุดงค์สัญจรมาพอดีตัวนี้
มาแต่
พี่น้อง เอฟ ซี คือ
ไปทำบุญวัดไงเขาก็มา
คือโชคดีแถวเฮามื้อนี้ ปู่นิมนต์มาจังไดเนาะครับไปจังไดมั่งไดครับผม
ไม่เห็นบุญซื่อๆนี่นะทำบุญซื่อๆ
รอแห้งๆเลยเด้อปู่
จังว่าปูไปจังไดมาจังไดปู
มาจังได้มาเฮ็ดบุญมาทำบุญวัดใหม่
มาทำบุญ
โอ้ปู่มาทำบุญวัด
ปู
มาไหว้
ไง
สิมาแห่พระบางติจ้ะ
มาแห่ในปีนี้
โอ้ปีนี้ฝนสิดีเฮ้ยสิแรงเนาะบ้านนี้
นี่
ปู่มาแห่พระปาง
ปีนี้จะมาแห่
ปี
พระบาง
พ่อบาง
แรกของปูติสิ
อ่ะปีแรกก็คอยเอาคอยเอามาที่แรกก็บ่มาเลย
ที่มาแห่ ค่ะ
อืม
ไปมาแล้วฮะ
อืม
พาบางมาจากเวียงจันทน์เด้
ครับ
มาจากหลวงพระบางเด้
ปาดปีนี้ถือว่าเป็นปีแรกมันบ่ปูที่ปูที่มาแห่
ก็ปูพันตายเราจักปีแล้วนะ
โอ้มาตั้งแต่สมัยปูพันโยนบ่ครับผม
อืม จากกระปูพัน
ก็พอดีตัวมือนี้ก็เป็นโค้งสุดท้ายมืออื่นก็รับทรัพย์เนาะปูเนาะ
มาฝาก เออ ตอนนั้นนะ
ปูเขียน เขียน ให้น้ำเด้อปู
เขียนในน้ำสิโอ้ เขียนในน้ำให้เป็นวัด
เขียนให้น้ำแล้ว
ให้เป็นวัด
ปูเขียนไว้รอดเดี๋ยวคุยคุยกันสักก่อนปู
เออเดี๋ยวเห็นวัดให้เป็นวัด มาจากหลวงพ่อบาง แต่สมัยปูพันไหม
ปูปูมาตั้งแต่สมัยปูพันอยู่มันบ่ครับ
ปูพัน
แล้วก็บ่มาจักแท้จนเดี๋ยวนี้
เขาบอกเคยมา
อืม
เขาบอกเคยมาดอกบัวนั่นเพราะว่า แต่จีปูพันเราอยากให้ อยากให้ ร้านเราเป็นนักร้องมาให้สมัครน้ำสิริพร
อ๋อครับ
สมัยแต่ก่อน
จ้ะ
โอ้ปูมาเมื่อนี้ปูก็มีแนวทางมาฝากพี่น้อง เอฟ ซี พอดีเลยเป็นโอกาสดีเนาะ
แล้วอาจจะมันอาจจะมันลงเลยแล้วก็บ่ลงลง
เขียนตัวใหญ่ๆเด้อปู มันเป็นเลขหยังแน่ปูเลขนั่งสมาธิบ่ครับผม
บ่บ่เลขนั่งสมาธิแล้วเลขเขียนไหนซื่อ
เลขเขียนเอาเลขคำนวณเอาบ่ปู
บ่ได้คำนวณ
เนี่ยเลขร้อยมา
เลขบ่ลอยมาเขียนให้เลยยัง
โอ้เขียนให้เลย
เลขเขียนให้กับมือ
โอ้เลขเลขมือผ้าไปครับพี่น้องครับ
เขียน
บ่ได้
เลขปู
ให้กับมือ
บ่บ่บ่ได้คำนวณเลย บ่เป็น
ปูบ่มีคำนวณ
บ่ บ่บ่ได้คำนวณเลขเลย
เดี๋ยวเบิ่งปูมันสิลง
อืม
เขาบ่เขาเขาบ่ได้ เขาบ่ได้คำนวณเลขขึ้นมา ไปบ้าง มันเขียนผิดตัวหาหานั่นน่ะ
เอาปูมีตัวพิษแล้วอยู่นี่
มันบ่แม่นตัวนั้น
เอา มันตัวใดสันปู
หนึ่งหาบ่มีบ่ปู
ฮะนี่เจ็ดหาเนี่ย
เจ็ดห้า
เจ็ดหาครับ
อันนี้มีห้าห้าดิปู นั่น
ฮะหาเขาเขียนผิดตัว
นี่
มันเป็นตัวไหนปู
เลขมันเจ็ดหานี่
ปูละวาอยู่เขียนผิดว่าสั่นเอาโลดว่าสั่นละวาที่แรก
เขียนผิดเจ็ด เลขเลขนี่มาหลักร้อยเก้าบ่ มันคันหลักร้อยมาเก้านี่มันหมายถึงว่าเลขล่างนี่นอกจากเก้าสี่เก้าสองเก้าแปดจริงๆวันนี้
ตาหลักลอยมาเก้า
อืมเลขล่างมันฉีกเลขบนมันฉีกเด้งวดนี้ มันได้นี่
เลขบนมาขีกมันมาปูวัน
เลขบนมาฉีกเลขล่างมาคู
เลขบนนี่หมายความว่า ท้ายขีก เลขล่างท้ายคู
เดี๋ยวเดี๋ยว เออเดี๋ยวเขาจะหาเลขเขียนให้โอ้ มันหาเก่าเด้อตัวเขาเขียนให้เขียนผิด
ว่าสิเขียนหาเก้ามันเลยเป็นหาหาบ่ปู
อืม
โอ้
นี่ว่าปู
แสดงว่าใบนี้พิษไปหาหาแม่นบ่
เออ
นี่คนละใบดิ
เห็นใบหนึ่งมือบ้านปูเขียนให้อยู่วัดหุ่นคือมีหนึ่งหาวะ
หนึ่งหาจี
มีหนึ่งหาตัวหนึ่งในปู
มันมี เลขมีหนึ่งหาหนึ่งเจ็ดคำว่าสัน
มีหนึ่งหาหนึ่งเจ็ดเด้
อืมหนึ่ง
เอา
เมื่อนี้
หาหนึ่งเจ็ด
เอาอันไหนแท้ๆปูโค้งสุดท้าย
ทุ่มบนนี่แหละ
โค้ง
นี่
ทุ่มพอ
สุดท้ายเอา
นี่โค้งสุดท้ายแล้ว
เขียนให้ครับ
เอาตอนนี้เลยมันมาปู
ตัวนี้ละ
โห
นี่โผล่ออกนะ
มันต้องเป็นทั้งสี่ เพราะเจ็ดกับหนึ่งนั้นเป็นเลขตัวเดียวกัน
โอ้
โอ้มากบ่ปู
ฮะ
ข้ามากบ่
บ่แล้วที่ด่าน เอาว่าที่ด่านนี่ซื้อ <laughs> เอาที่ด่าน ไปหาซื้อรถกันทั่วได้เห็น
นี่ละ ปูมาโผดมาพาย
ที่ด่าคือ
มาถึงหมองแล้วเด้อเมื่อนี้
ปู่ธุดงค์ปลดหนี้
ไปตั้งใช่ไหม
ผู้ใดมีหนี้มีสินมาเอาไปเด้อพี่น้องเอ้ย
เอาแล้วผู้ใดปีใหม่เอารถ
เฝ้าไปปลดหนี้ ขันมีหนี้ท่อกสก็เฝ้าไป นั่นที่สิบหกก็ไปรับทรัพย์แล้วก็ไปปลดหนี้
โค้งสุดท้ายปูฟันให้แล้ว
บางงานมันบางงานมันก็ติดตั้งบนตั้งล่างดิบางงาน
แม่นบอกปู
อืม
หมดวังหนึ่งถือข้างบนข้างล่างมาสั่นครับพี่น้องครับ อย่าลืมเด้อพี่น้อง เอฟ ซี สุโภสุคนครับ
ช่วงไปซื้อผักไตซื้อว่าใดแล้วศูนย์เจ็ด
ครับ
เขาเต็มคน
ปูมาหอดหมองครับเมื่อนี้
ผู้แนวคอยไปบอกกัน ตอนน้องผู้แซมได้สิเสียนไปบอกลูกชายแล้วกัน เราเอาไปผักไตกันเอาไปยังเขาเต็มบอกว่าเขาเต็มแล้วก็บอกว่าซื้ออยู่ฟรีรถมันบ่ซื้อ
ซื้อซื้ออยู่นี่รถตีปู
อืม
เมื่อวานเห็นมีหนึ่งเจ็ดแม่ปู
นี่นะหากำลังเขียนได้คันเลขมันฉีก
นี่หนึ่งหากับหนึ่งเจ็ด ปูเขียนลงให้น้ำนะปู นี่ปากกาบ่
จะไหนเอาไปเขียนดูสิ
เอาเพราะว่าปูว่ามีหนึ่งหากับหนึ่งเจ็ดได้หาพี่น้องเริ่ม
เขียน
ครับเขียนไว้ตัว
เขียนให้มันติดใจก็ดูครับ
เออเขียนมันถือใจเรา ปูกับวงกลมรถวงกลมไว้ให้น้ำเด้อปู
พุ่งไปเลยครับ
ขีดเส้นใต้ให้พร้อม
หนึ่งเจ็ดเอา หนึ่งหา เรียกตุ้มฉีกมันมีหนึ่งเจ็ดหนึ่งหา
เลขซุ่มฉีกมีหนึ่งเจ็ดหนึ่งหาติปู
อืม
ปูได้ไปเจ็ดหาบ่ปูเหลือหาเจ็ดชุดเดียวเอาบ่
นี่นะ
อืม
เด็กหาเจ็ดเดียวชุดหนึ่ง นี่ชุดเดียวสุดท้าย
ยังทำ ทำพวกผู้สิซื้อเลข
<laughs> พอออกว่าสื่อเลขจักเสียมีแต่ทายถ้ำ
เออ พระบริซื้อเลข
ปู
เอ๊ะ
งวดนี้นี่
นี่เขาวงกลมไปครับ
นี่บอกตัวเน้นตัวนักปูเจ็ดห้าเม็ดเดียว
เออเลข เจ็ดห้า
เจ็ดห้าเม็ดเดียว ครับ หนึ่งเจ็ดโอ้เลขสามตัวมันมี สองเก้าแปดมาปู
อืม
นอกนั้นเป็นเลขสองตัวมันที่เนาะปูเนาะ
เลขสองตัว
พี่น้องอย่าสับสนเด้อครับสองเก้าแปดเนี่ยเป็นเลขสามตัวครับ ส่วนเลขสองตัวก็มีหนึ่งเจ็ดหนึ่งห้า เก้าหกเก้าสี่เก้าสอง เจ็ดเก้าเจ็ดห้าห้าเก้าครับ กลับบ่ปูเลขซุ่มนี่ปู
เนี่ยตัวจะเขาสิกลับกลับแล้ว
ก็แล้วแต่ญาติโยมเด้อว่าสั่นปูว่าอยากกลับก็กลับบ่อยากกลับก็ไปเลยว่าสั่น
เออ
ครับ ให้พี่น้องเอาไปวิเคราะห์เอาเด้อครับพี่น้องครับผิดถูกก็อย่าว่ากันครับ ปูเพิ่นก็มาให้แนวทางมื้อนี้ ปูเดินทางมา เพิ่นสิมาแห่พระบางครับพี่น้องมื้อนี้ถือว่าเป็นโอกาสดีของญาติของโยมครับ ผู้ใดมีหนี้ก็พาเอาไปปลดหนี้เด้อครับสำหรับแนวทางชุดนี้ครับ ปู่ธุดงค์ปลดหนี้ครับ งวดที่แล้วกับเขาทั้งล่างทั้งบนเนาะปูเนาะ
อืม
งวดที่แล้วเขาทั้งล่างทั้งบนแต่งวดนี้กับบ่แน่คือกันครับ อาจจะเขาทั้งล่างทั้งบนคือกันครับ ปูถ่ายคลิปแล้วปูมีหยังสิฝากถึงญาติถึงโยมกับนิมนต์เด้อครับ
โอ้ยบ่มีหยังละปีใหม่แล้วให้โชคให้มัน มีโชคมีชัยทุกคนทุกคน
ก็แห้งๆนะปู
ปีใหม่แล้วยังให้อยู่ดีมีแห้งเจริญเจริญร่ำรวยร่ำรวย
ให้รวยๆแห้งๆสุขผู้สุขคนเนาะปูเนาะ
เออ
ให้โชคให้มันสำหรับแนวทางชุดนี้ที่ปูให้มา
เออ
เอาพี่น้องเอาเปล่าไปปลดหนี้เด้อมีหนี้ธกสไปปลดหนี้ธกสครับ เอาถ่ายคลิปกันให้พี่น้องโชคดีทุกผู้ทุกคนนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับโชคดีครับสวัสดีครับ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม